อีกจุดหนึ่งที่คนขายกระเป๋าเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณรู้ ก็คือ ด้านในกระเป๋าครับ เหตุผลที่คนขายกระเป๋าเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากให้คุณรู้ด้านในกระเป๋าเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะหมกเม็ดได้ง่ายที่สุดเลย ยกตัวอย่างเช่น ในกระเป๋าเนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของการเก็บรายละเอียดหรือ layer ต่างๆ รวมถึงเรื่องของงานเย็บตัวอย่างเช่น เนี่ยเห็นไหมอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นกระเป๋าที่สามารถที่จะ ทรงนิ่ม ความหมายคือมันสามารถพลิกออกมาได้ สามารถที่จะพลิกหงายออกมาได้ งัดออกมาอย่างนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันกระเป๋าทรงลักษณะเนี่ยมันทำไม่ได้นะ มันต้องใช้ความละเอียดและความชำนาญของช่างเป็นอย่างมาก ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากให้คุณดูภายในของกระเป๋าเนี่ยก็คือเรื่องของการเย็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอยากให้คุณเห็นเห็นไหมการเย็บต่างๆ รวมถึงเรื่องของ layer ต่างๆซิปเซิปต่างๆเนี่ยให้คุณตรวจสอบให้ดี ตรงนี้เนี่ยคุณลองสังเกตได้เลยว่าร้านต่างๆ ที่ทำการขายกระเป๋าเนี่ยมักจะไม่บอกคุณและมักจะไม่โชว์กระเป๋าที่อยู่ภายในเนี่ยหรือเป็นสิ่งที่มันเป็นรายละเอียดภายในให้คุณดูเพราะเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะหมกเม็ดเอาไว้